พาคุณผู้ชมไปที่สถานีสูบน้ำโดยไฟฟ้าบ้านดอนขยอมอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับได้มีการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม เพิ่มศักยภาพระบบชลประทานนะครับในการหนุนเกษตรกรให้มีรายได้แบบยั่งยืน ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ พื้นที่เกษตรของอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธร การมีน้ำใช้เพียงพอในฤดูแล้ง คือหัวใจของการทำกิน สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านดอนขยอม จึงเป็นโครงการสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่ สถานีสูบน้ำแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของโครงการชลประทานยโสธร สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ออกแบบให้สามารถสูบน้ำจากลำห้วยแม่น้ำชี เข้าสู่คลองส่งน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงพื้นที่เพาะปลูกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ครอบคลุม สอง หมู่บ้าน จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ในตำบลสงเปือย อำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยนายสมจิตศิรวัฒน์ประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านดอนขยอมกล่าวว่า เมื่อก่อนต้องพึ่งพาฝนอย่างเดียว และพื้นที่นี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ได้รับความเดือดร้อน ถึงกับมีประชาชนต้องย้ายออกนอกพื้นที่ เนื่องจากไม่สามารถทำการเกษตรได้เลย พอมีสถานีสูบน้ำ เราก็ปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี รายได้ดีมากขึ้น
ที่บ้านดอนขยอมมันเป็นที่พื้นที่ทางการเกษตรโดย มาแต่กำเนิด บรรพบุรุษ ตั้งแต่สมัยมีวัวมีควายทำกันมาแทบทุกปี แต่แต่ละปีถูกน้ำท่วมลำบากมาก ถึงฤดูน้ำหลากมานี่แถวนี้บริเวณนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย บางทีก็ ถึงคอน้ำท่วมทุกปีลำบาก อย่างสุดแสนสาหัส บางคนก็ถึงย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่น
นายศาสตราพรหมรักษ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธรเปิดเผยว่า โครงการนี้เกิดจากประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการไม่มีน้ำใช้ในฤดูแล้ง และฤดูฝนมีน้ำท่วมเป็นประจำทุกปี ชาวบ้านได้มีการร้องขอให้มาติดตั้งสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า เป็นระบบท่อส่งน้ำจำนวน สี่ สาย ความยาวกว่า สี่จุดห้า กิโลเมตร และได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพ
เป็นระบบท่อส่งน้ำนะครับ ทั้งหมด สี่ สายความยาวรวมกันประมาณ สี่พันห้าร้อย เมตรนะครับ เมื่อ บริหารจัดการน้ำแล้วพี่น้องประชาชนก็สามารถทำนาปลังนะครับ ช่วยน้ำทำนาปลังเนี่ย ได้ปีละสองครั้งนะครับ ก็ได้ทราบรายละเอียดจาก ประธาน กลุ่มผู้ใช้น้ำว่า ได้ผลผลิตประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่นะครับ
ระบบสูบน้ำไฟฟ้านี้ไม่เพียงช่วยประหยัดเวลาและแรงงาน แต่ยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ลดการพึ่งพาน้ำมันเชื้อเพลิง ชลประทานยังมีระบบควบคุมปริมาณการสูบน้ำให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ และความต้องการใช้น้ำของชุมชน ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชน ทำให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพ สร้างความมั่นคงด้านการเกษตร และลดความเสี่ยงจากภัยแล้งได้อย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนี้ ชลประทานยโสธรมีแผนที่จะพัฒนาระบบกระจายน้ำให้แก่เกษตรกรเพิ่มอีกหนึ่งแห่ง เนื่องจากเป็นความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มีพื้นที่รับประโยชน์กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านดอนขยอม จึงเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกรมชลประทาน ในการนำน้ำสู่ไร่นา เติมเต็มชีวิตและความหวังให้กับเกษตรกรยโสธร บนเส้นทางของการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิเชษฐ์ ปานตังถ่ายภาพ อารุณเชิญทอง ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสาน รายงาน